อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ พบกับแม่หมอกุลปาลีนะคะ ใน channel แม่หมอกุลปาลี2324ดูดวงนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาชาวราศีมีน ประจำเดือนกันยายน 2563 กันนะคะ เดือนนี้ชาวราศีมีนจะเจออะไรบ้าง เรามาฟังกันเลยค่ะ นะคะ โอ้โห นะ เดือนนี้นะคะ งานลับๆมาแรงนะคะอ่ะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่ง มีความสามารถค่อนข้างที่จะสูงนะคะนะในเรื่องของการวางแผนนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆ งานประจำต่างๆ คุณมีความสามารถที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะแบ่งงานต่างๆ ให้เขาเรียกว่าอะไรไงอ่ะ ให้สมกับหน้าที่การงานของแต่ละคนได้นะคะ เพราะฉะนั้นออกมาเป็นไพ่ตำแหน่งใหญ่ถือบัลลังก์เลยชาวราศีมีนในระยะนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่แบบว่ามีเกณฑ์ที่จะ โอกาสที่จะโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย แล้วก็ได้นั่งบัลลังก์แบบด้วยความสามารถของตนจริงๆนะคะ มันมาจากความสามารถจากน้ำพักน้ำแรงที่เราเคยได้เหนื่อยมา ได้นั่งบัลลังก์เพราะความสามารถที่สุดยอดของคุณมากๆนะคะอ่ะในเรื่องการเงินนะคะ เป็นไพ่เดวิลเป็นไปได้คุณอาจจะมีรายรับที่มาแบบลับๆแบบปกปิดแบบด้านมืดนะคะ หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำในเรื่องของงานใต้ดิน งานก๊อปนะคะ งานสินค้าก๊อปต่างๆ งานมือสอง หรือว่าออกค้าขายตลาดนัด หรือไลฟ์สดนะคะ แต่ต้องทำกลางคืนทั้งสิ้น เงินมันมาจากแบบนี้ ถ้าไม่งานกลางคืน ก็งานมือสอง งานบริการ หรือว่างานที่แบบงานกามอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาแบบนี้ด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นก็หรืออย่างนี้ก็ได้นะคะ พูดเบาๆ <laughs> มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาจากแบบรักสามเศร้าเราสามคนแบบนี้ก็ได้ นะ ก็คิดเอาไปตีความหมายเอา ส่วนในเรื่องของความรักเลยละกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดวิลมันขึ้นคู่ตรงกับไพ่ความรัก เพราะฉะนั้นเป็นไปได้คุณอาจจะไปเป็นรองเป็นน้อยเขา หรือว่าไปรักคนมีเจ้าของไม่รู้ตัว อาจจะทำให้ความรักสะดุดอกหัก รักคุดสะดุดต่อก็เป็นไปได้ คนโสดในระยะนี้ยังไม่ควรที่จะเปิดใจให้ใครนะคะ เพราะว่าเปิดใจแล้วมันก็ไม่โอเค มีแต่ทำให้เราเสียอกเสียใจเปล่าๆ ส่วนคนมีแฟนในระยะนี้อาจจะมีปัญหาระหองระแหงกัน หรือให้ระวังในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ ปัญหาคาราคาซังเกิดขึ้นได้นะคะ ปัญหาที่จะทำให้คุณเนี่ยอย่างที่บอกว่าอาจจะใช้จ่ายไปในเรื่องของความรักที่เป็นในเรื่องของด้านมืดของคุณ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะ เปย์ไปใช้จ่ายแบบความลับๆซื้อกินพูดง่ายๆอะไรประมาณนั้นได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของการอารมณ์ก็เป็นในเรื่องของ งานกลางคืนงานด้านมืดสินค้ามือสองงานตลาดนัด หรือว่าพวกผับบาร์คาราโอเกะงานที่แบบว่าแบบ อรรถรสตอนกลางคืน อย่างนั้นแหละมันจะเหมาะกับคุณในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ การเงินไปแล้วเนาะเมื่อกี้ในเรื่องของการงานก็บอกว่าโอเคนะคะก็มีกินมีใช้ไม่ขาดนะคะการงานก็โอเคนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ทำในโลกของโลกโซเชียลแพลตฟอร์มนะคะหรือการต่างประเทศหรือการเดินทางบ่อยๆนะคะช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะสมหวังมงลงนะคะสามารถที่จะ มีชื่อเสียงได้นะคะใครอยากทำ IT TikTok YouTuber นะคะ YouTuber อาจจะไม่ทันละทำ TikTok ไปเลยดีกว่าไวดีนะคะ TikTok ได้นะคะหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆร้านค้าร้านขาย Shopee Lazada หรือใครที่จะในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะFood Panda Line Man Grab Food Lalamove อะไรลองทำดูมันจะค่อนข้างที่จะโอเคในระยะนี้นะคะแต่ไพ่สุขภาพไม่ค่อย work นะคะ ไพ่สุขภาพเป็นไพ่ Hanged Man นะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของ มดลูกนะคะถ้าผู้ชายก็ต่อมลูกหมากนะคะปัญหาช่องท้องนะคะเดือนนี้ใครที่มีเกณฑ์จะไปตรวจสุขภาพ ตรวจภายในอยู่แล้วถือว่าโอเคเลยแต่ถ้าใครไม่มีเกณฑ์ไปตรวจสุขภาพราศีมีนให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับช่วงกลางลำตัวมดลูกช่องท้องอวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์นะคะต่อมลูกหมากต่างๆช่วงนี้ต้องระวังปัญหาตรงนี้หน่อยนะคะมันอาจจะมีเรื่องเข้ามาให้เราแบบ รบกวนจิตใจเราหรือมีปัญหาคือแม่หมอแนะนำให้ไปตรวจดีกว่าเพราะไพ่แฮงแมนมันขึ้นในตำแหน่งสุขภาพพอดีหรือใครที่กำลังตั้งครรภ์ก็ต้องประคบประหงมอย่างดีนะคะเพราะว่าชาวราศีมีนนะคะไพ่เนี้ยท้องยากแล้วก็แท้งง่ายนะคะคนมีครรภ์พึงระวังให้ดีนะจ๊ะนะและส่วนตำแหน่งอาริที่อาจจะมีปัญหากับคุณก็จะเป็นในเรื่องของการความขยันนะคะต้องเพิ่มเติมของความขยันหน่อยช่วงนี้อาจจะถึงแม้เรามอบหมายหน้าที่การงานแบ่งงานให้คนอื่นบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพก็ดีแต่เราจะต้องเพิ่มความขยันในอาริมันบอกว่ายังขาดในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความขยันไปเพิ่มตรงนี้เอานะคะเรื่องอื่นๆก็ ไม่มีอะไรที่น่าห่วงมากมายนักนะคะ ก็ถือว่าโอเคแหละนะคะ เพิ่มให้แล้วกันเนาะในตำแหน่งของ เพื่อนฝูงก็ใช้ได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะร่วมหุ้นลงทุนด้วยกัน ใครที่จะร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนก็สามารถทำได้นะคะ ในระยะนี้นะคะไพ่หน้าการงานขึ้นออกมาถือว่าค่อนข้างว้าวพอสมควร ใครที่ชั่งใจอยู่อยากจะลงทุนเป็นพันธมิตรกับเพื่อนนะคะ สามารถทำได้เลยเดือนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารหรือของกินผับบาร์ร้านเหล้า ก็สามารถทำได้นะจ๊ะ มันจะ work มากนะคะอ่ะต่อนะคะ ในตำแหน่งครอบครัวก็โอเคค่ะ มีกินมีใช้ไม่ขาดนะคะ หรือระวังค่าใช้จ่ายครอบครัวที่อาจจะใช้เงินแบบ ไม่ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถ เอาอยู่อะนะคะ ครอบครัวก็ส่วนครอบครัวเราก็ส่วนเรานะคะ อาจจะไม่เกี่ยวกันเนาะ หรือใครที่จะ ใครที่มีลูกแล้วช่วงนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากนะคะ ส่วนใครที่ เขาบอกว่ามีบุตรมีบริวารก็เช่นเดียวกัน บุตรบริวารอาจจะ ไม่ค่อยสนใจหน้าที่การงาน อาจจะสนใจแต่ในเรื่องของการแต่งตัวหรือว่าการเที่ยวการกินนะคะ ก็ต้องพูดคุยเคลียร์ใจกันให้รู้เรื่องเนาะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะหลักๆเลยก็ระวังปัญหาความรักกับปัญหาสุขภาพนะคะ ส่วนการงานการเงินถือว่าดีค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะ อย่าลืมตรวจสุขภาพนะคะ ชาวราศีมีน โอเค วันนี้แม่หมอกุลปาลีก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ